หลุด All New Civic มาแบบนี้น่าจะเป็นเจ้าตลาด Sedan C Segment ถาวร Honda Civic ที่จำหน่ายในบ้านเราถือเป็น Civic โฉมที่ 10 และนับเป็น Civic ที่ประสบความสำเร็จที่สุดทั่วโลกในรอบ 48 ปี นับตั้งแต่ก่อตั้งตระกูล Civic ขึ้นเมื่อปี 1972 เพราะนี่คือ Civic ที่มียอดขายดีติดอันดับรถขายดีที่สุดในโลกลำดับ Top 5 อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน และยังสามารถสร้างปรากฏการณ์ยอดขายที่ฉีกกฎของข้อมูลวิจัยว่าตลาดรถ Sedan อยู่ในช่วงขาลง แต่นั่นอาจเป็นเพราะว่า Honda ก็คงผ่านการวิจัยมาอย่างดีแล้วเช่นกันว่า การจะสร้างรถ Sedan ให้ดูไม่เหมือนกับ Sedan แบบทั่วๆไปที่เราเห็นจนชินตากว่า 40 ปี มันก็สามารถรับผลสำเร็จได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นความกดดันจึงตกไปอยู่ที่โปรเจกต์การพัฒนา Honda Civic โฉมใหม่ โฉมที่ 11 ที่จะทำอย่างไรให้สามารถรักษาความสำเร็จแบบคงเดิม ในวันที่ตลาดรถ Sedan ตกต่ำลงแบบของแท้ไม่อิงนิยายเลย นี่ก็คือภาพแอบถ่ายล่าสุดของ All New Honda Civic ที่กำลังวิ่งทดสอบอยู่ในไทย โดยแหล่งที่มาของภาพมาจากในกลุ่ม Facebook ที่ชื่อว่า Civic FC and FK Club Thailand น่าเสียดายน่าเสียดายที่คลิปทดสอบวิ่งโดนลบไปแล้วนะครับ ไม่เช่นนั้นเราจะลงมาให้เพื่อนดูกัน เมื่อมองรายละเอียดจากในภาพจะพบว่า All New Honda Civic โฉมที่ 11 จะมีการเปลี่ยนแปลงสัดส่วนตัวถังบ้าง โดยเฉพาะการออกแบบบั้นท้ายของตัวรถที่ดูเหมือนว่าจะมีการขยาย Headroom ของผู้โดยสารตอนหลัง และพยายามออกแบบเสาหลังคา C ให้ลาดเอนยิ่งกว่าเดิม และดูเหมือนว่าจะมีการขยายความยาวของฝากระโปรงท้ายทำให้การออกแบบดูรวมๆนั้นแลดูใหญ่ขึ้นอีกพอสมควร นั่นจึงเป็นคำถามที่คนสงสัยว่าแล้ว Civic โฉมใหม่ มีขนาดใหญ่เทียบเคียงกับ D-Segment Sedan ในตัวถังปัจจุบันแล้วหรือยัง แต่ถ้าดีไซน์ด้านข้างมาแนวแบบ Honda Accord รุ่นปัจจุบัน ก็ถือว่ายังน่าพอลุ้นอยู่ เพราะอย่างน้อยดีไซน์โปรไฟล์ด้านข้าง ก็ยังเป็นดูรถ Sedan ที่ค่อนข้างแปลกตา ไม่ได้ดูเป็น Sedan ปกติมาตรฐานอะไรนัก ก็ยังพอลุ้นความสำเร็จได้บ้างครับ กำหนดการเปิดตัวยังไม่มีใครยืนยันได้ แต่คาดว่าอย่างน้อยต้องได้เห็นกันภายในปี 2021 หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ